If you go to catch a dream, I never got to know. I'm growing on, I pack my bags and I don't like to be alone. But if you go, just spread your wings that I never had to grow. You are never ever out there on your own. Oh, I am all the things.
ใครดูอยู่ที่บ้านตอนนี้สวดมนต์ภาวนา นี่คือไม้ที่เหมือนพญานาคเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดชอบกินแกงโฮะ ใครชอบกินแกงโฮะต้องมาเดินที่นี่ฮะ คนท้องถิ่นแนะนำว่าที่นี่เป็นโรงแรมน่ารักนะครับ เรียกว่าโคลาลอจเอ้ย เรียกว่ากาลาลอจเฮ้ย เรียกว่าคาลาลอจถูกแล้วฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Olympic National Park ที่นี่คือ National Park นะครับ ซึ่งได้รับความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของสหรัฐเลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่ประธานาธิบดีของสหรัฐเกือบทุกคนชอบมา โดยเฉพาะประธานาธิบดีรูสเวลต์นะฮะทั้งสองท่าน ได้แต่งตั้งที่นี่เนี่ย park อันใหญ่มหาศาลนี้เนี่ยให้เป็น National Monument ก่อนตอนแรกเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว เมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ ที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลก มรดกโลกฮะท่านผู้ชม แล้วเราจะไม่มาได้อย่างไร ความกว้างใหญ่ไพศาลของ park นี้นะครับ มันประมาณเกือบเกือบจะหนึ่งล้านเอเคอร์ หรือ สอง ล้านกว่าไร่ เที่ยววันเดียวไม่พอแน่นอน เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมเพิ่งจะมาถึง park นี้ ผมขับรถขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับท่านผู้ชม ขับรถขึ้นเหนือมาอีก ผมออกจากรัฐโอเรกอนมาสู่รัฐวอชิงตันรัฐนี้ แล้วก็เข้ามาเที่ยวใน park นี้นะครับ ผมมานอนที่โรงแรมคอลล็อกลอจเป็นคืนแรก จุดเด่นของ park นี้ความใหญ่ของมันก็คือ มันจะมีภูมิประเทศ สาม รูปแบบให้เราได้ชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังผมเป็นทะเลแปซิฟิกนะครับ ทะเลแปซิฟิก ซึ่งมีความเย็นสบายสบายสิบกว่าองศา ชายหาดเดินเล่นได้ทะเลไม่รุนแรงเหมือนโอเรกอน แล้วก็มี rainforest ฮะตรงกลาง rainforest คือป่าตามธรรมชาติที่ได้รับฝนตกปริมาณเยอะมาก จนมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง และก็ยังมีบริเวณเทือกเขาครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิประเทศสูงถูกไหมมีเทือกเขาซึ่งมีหิมะเขาเรียกว่า Mount Olympus นะครับ เป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดที่นี่ประมาณ สองพัน กว่าเมตร เราจะมีโอกาสได้เห็นทุกๆ geography ทุกๆ ภาพทุกๆ รูปแบบ เดี๋ยวผมจะมาให้ผู้ชมดูในวันนี้นะครับ ถึงความสวยงามของ park นี้ อยากให้มาฮะ เพราะที่นี่ตั้งแต่ผมมาเนี่ย ยังไม่เจอคนเอเชียนะท่านผู้ชม อยากให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่นะครับสำหรับสายธรรมชาติต้อง love เลยนะ นี่คือหนึ่งในสี่ Lodge หรือหนึ่งในสี่โรงแรมใน Olympic National Park นะครับ Kalaloch Lodge Kalaloch Lodge เป็นโรงแรมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะดูเก่านะฮะ แต่ด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องราวมี history ที่นี่เนี่ยแผ่นดินผืนนี้เนี่ยถูกพัฒนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หรือประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะครับ และโรงแรมเนี่ยสร้างมาเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกที่ทุกทุกอุปกรณ์ ไม้ทุกแผ่น ทุกๆ องค์ประกอบในโรงแรมเนี่ยมันถูก plan ถูกวางไว้ ด้วยจุดประสงค์ในการรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติของมันนะครับ โรงแรมนี้มีห้องอาหารหนึ่งห้อง ผมไปทานมาแล้วอร่อยมากครับ ส่วนห้องก็จะเต็มตลอด เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าอยากจะมาพักที่นี่นะครับ ได้เห็นวิวของท้องทะเลแปซิฟิกอันสวยงามเนี่ย ผมแนะนำว่าควรต้องจองมาก่อนนะฮะ จองมาก่อนล่วงหน้าหลาย ๆ เดือน เพราะชายหาดที่นี่เนี่ยเหมาะกับการเดินเล่นเหมาะกับการเดินชิลเป็นครอบครัวอย่างยิ่ง บริเวณนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมาพักก็จะได้เห็นกับสัตว์ตามธรรมชาติเยอะแยะมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนก ห้าร้อย หกร้อย สายพันธุ์นะครับ สัตว์ทะเลนะฮะ ถ้าเกิดโชคดีมาในฤดูเนี่ย ก็จะได้เห็นปลาวาฬด้วย เพราะตรงนี้เป็นจุดชมปลาวาฬนะฮะ การจะเข้ามาเที่ยวใน Olympic National Park นะครับ แนะนำว่าต้องซื้อบัตร บัตรเข้านะฮะ บัตรเข้าจะอยู่ตาม Visitor Center นะครับ ลองทำการบ้านมาดู ส่วนมากเขาจะปิดประมาณ ห้าโมง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อให้ซื้อก่อน ห้าโมงเย็นนะครับ บัตรก็ราคาไม่แพงฮะ ไม่กี่ดอลเอง แต่ว่าก็เป็นชุดสื่อถือว่าเป็นการช่วยบำรุง National Park แห่งนี้ ทีนี้เนี่ย ใน Olympic National Park เนี่ย มันก็จะมีโรงแรมทั้งหมด สี่ โรงแรมที่ผมได้ได้เคยกล่าวเอาไว้นะฮะ วันนี้เนี่ยผมนอน Kalaloch พรุ่งนี้ผมจะไปนอน Lake Crescent นะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามและจองยากมากๆ แต่ท่านผู้ชมท่านใดที่รู้สึกว่าไม่สะดวกในการเข้ามานอนที่นี่ อยากจะนอนในเมือง รอบๆ Olympic National Park ก็มีเมืองเล็กๆ อยู่ประมาณ สี่ เมืองเช่นเดียวกัน สามารถเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเมืองไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับใน description ข้างล่างเผื่อท่านผู้ชมรู้สึกว่า เอ้ย ใน park มันจองยาก อ่ะ เราก็มานอนที่เมืองได้ ในเมืองก็มีโรงแรมเยอะ และจองง่ายกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะฮะ แล้วเราก็จะมาถึงข้างหน้านี่จะเป็นตัว คล้ายๆเขาเรียกว่าตัว Clubhouse ตัวตัว Main Lodge นะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่ขายของนะฮะ ใช้ Wi-Fi ได้ แล้วก็มีร้านอาหารนั่นเอง ก็มาทานข้าวเที่ยงได้ครับ ข้าวเช้า แล้วก็ดินเนอร์ฮะ ที่นี่เนี่ยช่วงซัมเมอร์นะครับ ช่วงเอ่อ June July August เนี่ยก็จะจะแดดค่อนข้างแรงฟ้าใสๆแบบนี้นะฮะ ท่านผู้ชมอย่าลืมทาทาครีมกันแดดนะครับ เพราะแดดแรงกว่าเมืองไทย เพราะฟ้าเขาใสเนี่ยท่านผู้ชมมองขึ้นไปดูสิเนี่ยอะฟ้าใสฮะ ไม่มีฝุ่น ไม่มีแบบ พี เอ็ม โน่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นสูดหายใจให้เต็มปอดอากาศชื่นใจมาก พูดง่ายๆคือเราจ่ายเงินมาชมธรรมชาติและสูดอากาศดีๆนะครับ
และนี่คือวิวร้อยล้านหน้าระเบียงของร้านอาหาร เป็นยังไงบ้างครับทุกคน เอาละฮะ ถึงเวลาเดินทางไปจุดมุ่งหมายต่อไป
ท่านผู้ชมท่านใดชอบกินแกงโฮะ ใครชอบกินแกงโฮะต้องมาเดินที่นี่ฮะ กับป่าโฮะไปครับ ที่นี่เป็น rainforest นะครับ แต่ไม่ใช่ tropical rainforest ทั่วๆไป หมายความว่าไง หมายความว่า rainforest ปกติต้องอยู่ในพื้นที่ร้อนชื้น จะอยู่ทางใต้มากกว่านี้ และมีฝนเยอะๆ แต่ป่าโฮะนี่อยู่ค่อนข้างเหนือฮะ เหนือมากอากาศเย็นและมีฝนตกตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ typical rainforest ทั่วๆไป ความน่าตื่นเต้นของที่นี่คืออะไร ผมเองก็ไม่ทราบเพราะเพิ่งมาครั้งแรก แต่ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องสัตว์ป่านะฮะ มีสัตว์ป่าเยอะแยะ แล้วก็มีต้นไม้นานาพันธุ์ โดยเฉพาะต้นมอส ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ขึ้นบนต้นไม้อีกทีปกคลุมตลอด เพราะฉะนั้นความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ ความร่มรื่นเนี่ย อันดับต้นๆของสหรัฐเลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นี่คุ้มค่าที่จะมาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ป่าแห่งหนึ่ง ขณะนี้เราก็กำลังเดิน trail นะครับ หรือเรียกว่า hiking เดินป่านั่นแหละพูดได้ง่าย ในเส้นทางที่ใกล้ที่สุดระยะประมาณไมล์เดียวฮะ เรียกว่า Trail of Mosses ก็จะลองสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมว่ารอบๆต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ย จะมีต้นไม้เล็กๆ หรือว่า mosses ขึ้นเยอะแยะมากมายอันนี้ผมโชว์ให้ดูนะฮะอ่านี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าศิลปะในธรรมชาติของธรรมชาติอีกที ต้นไม้ที่นี่ต้นใหญ่ๆนี่ก็จะมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปี จนถึง ร้อย ปีนะอ่ะท่านผู้ชมท่านใดตอนนี้อยู่บนเตียงอยู่บนโซฟาก็ลุกขึ้นมาเดินกับผมนะครับ เราจะเดินไปด้วยกัน สู่ธรรมชาติที่ น่าตื่นเต้นของสหรัฐนั่นเอง
ระหว่างที่ผมเดินก็จะมีกลิ่นหอมๆของต้นมอสและเฟิร์นที่ห่อหุ้มต้นไม้ใหญ่อย่างต้นสปรูซนะครับ ฉากเนี่ยเหมือนกับหนังเรื่อง The Hobbit เลยฮะ สวยงามจริงๆ
และแล้วผมก็นำบุญกุศลมาฝากทุกท่านนะครับ ใครดูใครดูอยู่ที่บ้านตอนนี้ สวดมนต์ภาวนา นี่คือไม้ที่เหมือนพญานาคเลยท่านผู้ชม บุญกุศลครับ หนึ่ง สอง สาม สวดมนต์ครับ อะไรก็ตามที่คุณอยากได้ คุณจะได้ฮะ เพราะสิ่งนี้จะนำโชคลาภมาสู่ทุกคนครับ ฝรั่งเนี่ยเขาชอบเดินป่ากันนะ ผมเห็นหลายคนแล้ว ตั้งใจมาเดิน เออ ไอเราคนไทยก็ไม่ค่อยเดินซะด้วย ไม่ใช่เดินไม่ได้นะ แต่ไม่ค่อยเดิน โอเคฮะ สวยงามฮะ Hi Hi trail แต่ละ trail เนี่ยก็มีความยากง่ายที่ไม่เหมือนกันนะครับ มี trail mini สำหรับเด็ก สิบ นาที มี trail แบบเดินเป็นหลายชั่วโมงก็มี วันนี้เนี่ยผมก็เลือก trail ที่แบบว่าระดับระดับปานกลางระดับสองนะ เราจะมาเดินเล่นไปด้วยกันท่านผู้ชม เดินเข้ามาก็ ทางเดินก็ทำได้ดีนะครับ มีที่จับสำหรับผู้สูงอายุ พื้นก็มีการแบบทำมาแล้วนะฮะ ไม่ได้ขรุขระมาก ไม่ได้ไม่ได้ลำบาก แต่ผมแนะนำให้ทุกคนถ้าเกิดจะมาเดินที่นี่เนี่ย ให้ใส่รองเท้าเดินป่ามาจะดีกว่า เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยอากาศชื้นจัดอาจจะมีฝนตกลงมารองเท้าเดินป่าส่วนมากจะกันน้ำแล้วก็มีพื้นเกาะนะครับ วันนี้รองเท้ารองเท้าเดินป่าผมเนี่ยพังไปละนะ ตอนนี้ผมใส่รองเท้าวิ่งอยู่ ไม่เป็นไรฮะ เราจะลุยไปด้วยกันอ่ะท่านผู้ชมตามผมมาดูไปนี่ครับ นี่คือโฮ Rainforest สำหรับคนชอบกินแกงโฮไปฮะ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชม บริเวณโอลิมปิกเพนินซูล่าหรือในรัฐวอชิงตันเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยจะมีเผ่าอินเดียแดงอาศัยอยู่ทั้งหมด แปด เผ่า จะมีเผ่าอินเดียแดงริมทะเลทำอาชีพประมง เผ่าอินเดียแดงในป่านะครับ ก็อยู่ได้ด้วยการล่าสัตว์ป่า อยู่ร่วมกันนะครับปกครองกันทั้งหมด แปด ชนเผ่า จนเมื่อประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีที่แล้ว พวกประเทศมหาอำนาจทางยุโรป เริ่มเข้ามายึดครองที่นี่นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินทางมาแถวนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าคนที่อยู่ที่นี่หลาย ๆ คนเนี่ย หน้าตาจะเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งอเมริกันผสมอินเดียนแดงจะมีความเข้มนะครับ แล้วก็นิสัยดีฮะผมคุยแล้วส่วนมากก็นิสัยดีทุกคน ชิวๆครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ดูนะฮะไป
Every spring leads to a fall. There's a heart in Every home. The young will always wish that they were older, and there's a rhythm to it all. There's a you and there's a me. There's a pattern in the chaos, a current in the sea, and there are times I wish I had a mountain top to see the rhythm of it all. What is new will be forgotten, and there's a use for the broken things you've lost. If you hold it loose, you'll find that there is room for the rhythm of it all.
ต้นไม้บริเวณนี้ต้นใหญ่ๆนะครับส่วนมากจะเป็นต้นไม้ spruce นะครับเรียกว่า spruce tree อายุหลักร้อยปีนะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว อาจจะมีแก่สุดในนี้ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ปี เปรียบเทียบกับเอ่อ national park อื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้เก่าแก่ขนาดนั้น แต่สำหรับคนไทยสำหรับคนเอเชีย ผมว่าแค่นี้ก็น่าตื่นตาแล้วครับท่านผู้ชม และนี่เป็นเพียงแค่ความสวยงามหนึ่งส่วนสามของป่าโฮะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะครับ ไปสู่ย่านเขาเรียกว่าโซด็อก แล้วก็จะไปหาข้าวเที่ยงกินกันแถวเมืองใกล้ๆ เพราะฉะนั้นติดตามต่อนะฮะ วันนี้มีอะไรสวยๆงามๆให้ดูอีกแน่นอนสำหรับที่นี่ ถ้าใครรักธรรมชาติ ใครรักอากาศ คุ้มค่าที่จะมาครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินทางต่อไปอีก สามสิบเอ็ด ไมล์ไปชมทะเลสาบที่ขึ้นชื่อว่ามีน้ำใสที่สุดลึก สองร้อย กว่าเมตรฮะ และมีโรงแรมที่เสิร์ฟอาหารคุณภาพสูง และราคาก็สูงมากเช่นเดียวกัน อาหารรสชาติดี สอง จานนี้ รวมทิปก็ประมาณร้อยกว่าเหรียญครับ ยินดีต้อนรับสู่ Lake Crescent Lodge
เดินทางมาอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะครับท่านผู้ชมเราก็จะมาอยู่ที่ lake ซึ่งขึ้นชื่อว่าสวยงามที่สุดในรัฐวอชิงตันเลยนะฮะ และยิ่งสวยงามที่สุดใน Olympic National Park ครับ กับ Lake Crescent Crescent คือเป็นรูปลักษณ์ครับของครึ่งดวงจันทร์นะฮะ คือ lake เนี่ยจะน้ำเนี่ยเขาได้มาจากยอดเขาของโอลิมปัสนะครับ Mount Olympus น้ำแข็งมันละลายลงมากลายเป็น lake แห่งนี้ ซึ่งขึ้นชื่อว่าน้ำใสที่สุดมองลึกลงไปได้อย่างน้อย ยี่สิบ เมตรท่านผู้ชม lake นี้มีขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำมากมาย สามารถตกปลาก็ได้เล่นเรือก็ได้นะครับ ที่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย lake นี้เนี่ยมีความลึกสูงสุดถึงประมาณ สองร้อย กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่มีชีวิตอาศัยอยู่ใน lake นี้ก็จะเป็นพวกปลาเทรานะฮะปลาเทรามีหลากหลายสายพันธุ์ก็คือคล้ายๆปลาแซลมอนนั่นแหละครับท่านผู้ชมแต่อาจจะตัวขนาดเล็กกว่านั่นเอง ด้วยน้ำสีฟ้านะครับและความสวยงามทางธรรมชาติที่ถูกรักษาไว้เป็นอย่างดี ผมแนะนำให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ เดินทางมาเที่ยว lake แห่งนี้ Lake Crescent ถ้าเกิดต้องการที่จะพักที่เดียวกับผมก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า Crescent Lodge นะครับอายุร้อยกว่าปีแล้ว ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเก่าไปสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ห้องเนี่ยราคาค่อนข้างสูงถ้าเกิดไม่พักแถวนี้ก็ไปพักข้างนอกได้หรือพักตามเมืองได้นะครับ แล้วก็แวะมาเที่ยว lake นี้ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจที่ดีนะฮะแต่คนอาจจะเยอะสักนิดหนึ่ง วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวจุดอื่นๆใน Olympic National Park อยู่อย่าลืมติดตาม วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
Time turned out to be a thing that burned me in the end. But pain is just a season, all the worst things always mend. My heart doesn't break even, oh, I'm trying to learn to be okay with it. 'Cause if I can't love me in pieces, then it won't work when I'm fixed.